สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันก่อนจะไปผลงานเมื่อวานหน่อยครับเมื่อวาน YouTube นะครับให้ที่ฟูลแลมคุณนี้ยกนะครับให้ที่ไมล์คุณนี้ได้นะครับให้ที่เรอัลเบติสคุณนี้ก็กินเต็มมานะครับเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์บอลนี้กันครับวิเคราะห์บอลวันนี้อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งสามคู่นะครับคู่แรกไปเริ่มที่เลสเตอร์พบอาร์เซนอลนะครับเตะเวลาสี่ทุ่มราคาตอนนี้ทีมเยือนอาร์เซนอลต่อครึ่งควบนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยมองว่าวันนี้ทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับน่าจะบุกเก็บชัยได้ต่อเนื่องเพื่อรักษาระยะห่างจากแมนซิตี้ที่ไล่จี้ก้นมาแล้วนะครับแมตช์ล่าสุดเนี่ยไปเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้ สี่สอง แสดงให้เห็นถึงความกระหายชัยชนะนะครับเมื่อไม่ชนะใครมาแล้วสามเกมลีกก่อนหน้านั้นนะสำหรับอาร์เซนอลครับแต่ที่แน่ๆคือเกมรุกนะครับจัดจ้านงานละเอียดสอดคล้องกับเจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับกำลังฟอร์มไม่ดีนะครับหลังแพ้เละเทะ ศูนย์สาม แบบสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับนอกจากนี้นะครับสถิติการพบกันล่าสุดก็โดนคู่แข่งไล่ยำมาแล้ว สี่สอง นะครับฉะนั้นไม่แปลกที่วันนี้จะไปที่อาร์เซนอลนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกจัดไปที่อาร์เซนอลนะคู่ที่สองครับคริสตัลพาเลซพบลิเวอร์พูลที่เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับราคาตอนนี้ลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบนะความน่าจะเป็นวันนี้นะครับเชื่อว่าทีมเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยหลังได้ตัวเจ็บกลับมาพร้อมลงสนามอีกครั้งนะครับน่าจะช่วยยกระดับมาตรฐานทีมให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้แน่นอนนะครับเหมือนได้นักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพนะอย่างไรก็ดีนะครับแมตช์ล่าสุดพ่ายคาร้านกับเรอัลมาดริดมาสองประตูต่อห้านะครับน่าจะเป็นแรงผลักดันให้นักเตะทุ่มเทกว่าเดิมครับด้านผลงานในลีกสองเกมหลังสุดก็เพิ่งจะเก็บชัยชนะรวดนะครับยิงไปร่วมๆสี่ประตูนะไม่เสียสักลูกนะครับส่วนทางกับเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซนะครับอาการยังคงไม่หายดีนะครับไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดต่อแล้วนะครับในลีกนะเสมอสี่แพ้สามครับแนวรับเนี่ยโดนยิงร่วมๆสิบลูกนะครับดูทรงแล้ววันนี้น่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่กินครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างๆวันนี้ให้ไปที่ลิเวอร์พูลครับเราลุ้นเม็ดสองกันดีกว่าคู่สุดท้ายครับบอร์นมัธพบแมนซิตี้นะครับผู้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งราคาตอนนี้แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบสองนะครับความน่าจะเป็นวันนี้บอร์นมัธนะครับอยู่ห่างโซนตกชั้นแค่อันดับเดียวผลงานห้าเกมหลังไม่ค่อยดีนะครับมีชนะได้ในเกมล่าสุดที่ไปเยือนวูฟแฮมตันเกมนี้งานยากมากๆนะครับแม้ว่าได้เล่นในบ้านแต่โอกาสร่วงกลับอยู่โซนแดงได้เลยฝั่งทีมเยือนแมนซีเนี่ยต้องเร่งทำแต้มนะครับเพื่ออยู่เส้นทางลุ้นแชมป์อาร์เซนอลแต่ผลงานก็ไม่ค่อยเป็นใจนะครับหลังๆเก็บสามแต้มได้ไม่ต่อเนื่องนะแต่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนเกมนี้นะครับมีรายงานว่าเควินเดอบรอยน์กับจอห์นสโตนน่าจะลงช่วยทีมไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ต่อแพงนะครับต้องยิงมากกว่าหนึ่งและเป็นเกมเยือนอีกมองแล้วนะครับแมนซิตี้ไม่น่าจะชนะได้ขาดนะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่สามให้วิธีบอลมัดนะครับจบไปแล้วนะครับสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่อาร์เซนอลคู่ที่สองไปที่ลิเวอร์พูลครับคู่สุดท้ายลองที่บอลมัดนะขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ